อ่าวันนี้ค่ะพี่มี่ค่ะมาร่วมกับ
สวัสดีค่ะ
Tecnoplus ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ <laughs>
อ๋อดีมากเลยครับดีมากก็ขอบคุณพี่เอมมี่ที่อุตส่าห์มาสร้างความสนุกนะครับก็วันนี้ Tecnoplus เปิดตัวสินค้าใหม่เนาะก็ก็ได้มีโอกาสเชิญพี่เอมมี่มาร่วมทำ cooking show นะครับแล้วก็เดี๋ยวได้มีโอกาสเดินดูสินค้ากันนะครับก็เป็นคอลเลกชันใหม่ที่เราไปเปิด
เออ
Design Center ที่อิตาลีแล้วก็วันนี้เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
จริงพิเศษก็คือแบรนด์ Tecnoplus ที่ผ่านมาเนี่ยครับเราค่อนข้างจะเน้นเรื่องฟังก์ชันเนาะแต่ว่าเอ่อโจทย์ที่เราพยายามพัฒนาแบรนด์มาถึงขั้นก็คือฟังก์ชันใช้ในครัวไทยได้จริงแต่เราต้องสวยด้วย
เร่งงานหรือเปล่า
อืม
ก็เลยไปเปิดตัว Design Center เนี้ยก็
นั่นไง
เนี่ยสีสีทั้งหลายที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับก็เป็นคอลเลกชันแรกที่เปิดตัวไปนะครับก็สวยด้วยแล้วก็สามารถใช้ในครัวไทยได้จริง
พี่มีมันสร้างความสะดวกสบายให้กับเรายังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆมี่ก็จะเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็คือหลายคนชอบคิดว่าแบบ อ่าถามว่าเครื่องครัวในห้องครัวเนี่ยมันจำเป็นมันมันสำคัญแค่ไหน ซึ่งมี่ว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เราอยากเข้าห้องครัวสำหรับมี่เนาะถ้าดีไซน์มันสวย เราใช้อะแล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำอะแบบอยากถ่ายรูปอยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันมันต้องสามารถที่จะใช้ได้ อย่างอย่างบ้านเราก็จะชอบทำอาหารไทย นี่ก็จะชอบเตาแก๊ส แล้วก็เครื่องดูดเนี่ยมันจะต้องแรงพอที่สามารถดูดควันออกไปไม่งั้นเดี๋ยว
ต้องแรง
คุณสามีก็จะบ่นถูกไหมคะเราก็ต้องเราก็ต้องดีไซน์สวยเพื่อเอาใจตัวเรา แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่มันที่มันมาด้วยเนี่ยมันก็จะต้องใช้ได้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้จริง เราก็เลยรู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์หลายๆอย่าง เราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารแบบเก่งมาก แต่ถ้าเรามีเครื่องครัวที่มันดี มันก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราทั้งทั้งสนุกกับการทำอาหาร แล้วก็ตัวช่วยทำให้เราทำอาหารได้อร่อยขึ้น
ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ใครที่กำลังมองหาเครื่องครัวดีๆกำลังสร้างบ้านหรือกำลังอยากจะ renovate บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากนะคะสำหรับ Tecnoplus เพราะว่ามี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง ถ้าเราเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็หาอ่าเครื่องครัวที่ดี ๆ ที่มันตอบโจทย์ได้หลายอย่างได้ทุกแทบจะทุกข้อเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Tecnoplus ค่ะ
Tecnoplus เราก็จริงๆหาได้ตามโฮมโปรไทยวัสดุบุญถาวรคือโมเดิร์นเทรดทุกแทบทุกสาขามีของเราอยู่หมดนะครับก็ไปลองสัมผัสไปลองใช้จริงกันดูได้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ